คุณกำลังออกนอกเส้นทาง ถึงที่หมาย
ผมไม่รู้ว่ารหัสเนี่ยคืออะไร และพาผมมาที่นี่ทำไม แต่ระหว่างทาง มันทำให้ผมได้พบคำตอบ ว่าความสมบูรณ์แบบของชีวิต ไม่ได้อยู่แค่ปลายทาง และชีวิต ยังมีอีกหลายเส้นทาง ที่รอให้เราออกไปค้นพบมัน